สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอคิวถ่ายรูปเก็บไว้ หมอคิวหมอคนแรกที่เห็นศพแตงโม แจงแล้ว ทำไมคนที่เห็นเข้าใจผิด ฟันหัก ผลชันสูตรรอบสองเบื้องต้น หมอคิวหมอคนแรกที่เจอศพแตงโมในที่เกิดเหตุ แจงปมเข้าใจผิดเรื่องฟันหัก ทำไมบางคนที่ไปเห็นอาจเข้าใจผิดว่าฟันหักหรือหายไป สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า อัปเดตความคืบหน้า การผ่าชันสูตรแตงโมรอบสอง ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ล่าสุดได้ทำการผ่าชันสูตรรอบสองเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการตั้งโต๊ะแถลงผลชันสูตรแตงโมรอบสองเบื้องต้น สรุปประเด็นต่างๆที่เป็นข้อสงสัย หมอพรทิพย์ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ ได้เคลียร์ชัด ปมบาดแผล และประเด็นเรื่องฟันหัก พร้อมด้วย ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์ เลขานุการ รมว.ยุติธรรม ด้านหมอคิว หมอคนแรกที่เจอศพในที่เกิดเหตุ แจงปมเข้าใจผิดเรื่องฟันหัก โดยหลังจากการผ่าชันสูตรร่างแตงโมนิดาทั้ง สิบเอ็ด จุด ตามข้อสงสัยของครอบครัวและทนายความ หมอพรทิพย์พูดชัดเจนว่า ฟันอยู่ครบ ไม่มีรอยแตก รอยหัก ส่วนบริเวณศีรษะไม่มีบาดแผล และที่คอ ไม่มีรอยบีบหรือร่องรอยต่างๆ ที่ทำให้ขาดอากาศ ผลพิสูจน์จากปากของหมอพรทิพย์ ฟันอยู่ครบ หนังหัวไม่แตก ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีแผล ตาไม่มีเลือดออก แผลที่ขาไม่ใช่แผลใหญ่ แผลมีลักษณะเฉพาะที่น่าจะหาได้ แผลใหญ่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต และกระเพาะปัสสาวะดูแล้วกระเพาะไม่เต็ม แต่บอกอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าร่างเริ่มเน่า ซึ่งภาพถ่ายและการตรวจครั้งแรกทำไว้สมบูรณ์มาก แต่จะมีอะไรนอกเหนือหรือไม่นั้นยังบอกไม่ได้ โดยการตรวจพิสูจน์จะแล้วเสร็จรู้ผลทางการภายในสองสัปดาห์ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวี วัยวุฒิ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ในฐานะประธานกรรมการผ่าพิสูจน์ศพ เผยการชันสูตรรอบสอง มีข้อจำกัดหลายอย่าง ไม่เหมือนกับรอบแรก เผยมีการประชุมร่วมกับแพทย์ที่ผ่ารอบแรก จากสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ โดยรอบสอง ได้ดูบาดแผลรอบนอก การเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลังตาย มีการตัดเนื้อเยื่อไปตรวจในห้องปฏิบัติการ ประเด็นที่แม่สงสัย ทำการตรวจเฉพาะจุด และได้เชิญ ทันตแพทย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาดูฟัน เปรียบเทียบภาพถ่าย เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ดูความเสียหายกระดูกกะโหลกศีรษะ ยันจะเร่งให้เสร็จภายในสองสัปดาห์ ปัจจุบันการผ่าชันสูตรพลิกศพไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมีมาตรฐานการผ่าเดียวกันคำตอบจะถูกต้องอย่างที่สังคมต้องการทั้งหมดซึ่งการผ่าครั้งที่สองมีข้อจำกัดเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพศพจากฟอร์มาลีนดังนั้นจะพิสูจน์ไม่ดีเท่ารอบแรกแต่สามารถพิสูจน์ข้อสงสัยต่างๆได้อยากให้สังคมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะตรวจที่ไหนจะเป็นแนวทางและมาตรฐานเดียวกัน ในส่วนของนายแพทย์สราวุธสุจริตธรรมหรือหมอคิวหมอคนแรกที่เจอศพในที่เกิดเหตุแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เผยหลังจากสภาพศพตอนแรกอาจเห็นคราบดินหรือคราบสีดำซึ่งต้องชำระล้าง ตอนผ่าชันสูตรทำไมบางคนที่ไปเห็นอาจเข้าใจผิดว่าฟันหักหรือหายไป นอกจากนี้อากาศเมืองไทยที่ร้อนทำให้สภาพศพเปลี่ยนแปลงระหว่างเคลื่อนย้าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ